พลอยแค็ทอายหรือตาแมวเป็นลายธรรมชาตินะครับ เม็ดนี้ก็หลายสีนะครับเป็นเหลือบ เม็ดใหญ่ครับ17 กะรัต 20นะครับ ไซส์ใหญ่ไม่ค่อยมีครับแคทอาย สวยนะครับเม็ดนี้17 กะรัต 20แคทอายหรือตาแมวเพชรตาแมว เป็นพลอยที่ เขานิยมกัน นิยมกัน ตอนนี้ก็วัตถุดิบไม่ค่อยมี ครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ พลอยแค็ทอาย เพชรตาแมว